สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่องเอซังนะครับ ดีวันนี้ได้มีโอกาสมา ตามรถ อีซุ NPR นะครับ150ใกล้จะเสร็จแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวพาเดินดูนะครับ ยังไม่ 100% นะครับอันนี้ ดูก็จะประมาณนี้ครับ ไปดูลำโพงข้างหลังนะครับ นี่เป็นไงเราดูลำโพงเขา น่าจะไม่ธรรมดาครับวันนี้ เดี๋ยวให้พี่เขาลองเสียงให้ดู ดูแค่ปลายท่อก็ เฮ้ยทำไงผมจะมีโอกาสได้ไป ถ่ายรถพลังพวกนะฮะ เจอวิ่งผ่านหลายรอบแล้วครับ อีซู 360แปลงหน้าเนี่ย สวยมากสีเหลืองเดี๋ยวผมจะไป ตามเก็บภาพมาให้ดูนะครับ นี่ก็รถที่อู่เขาแหละ เดี๋ยวให้พี่เขาลองเสียงให้ดูนะครับ พี่ขอเสียงหน่อยครับ นี่พี่เขาจัดให้ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา คันนี้น่าจะบรรทุกแมคโครเล็กครับ แรงม้าไม่สำคัญ นี่เป็นไง เอ๊ะหรือว่าเสียงยังไม่มาข้างหน้าเนี่ย น่าจะไปแต่ข้างหลัง เดี๋ยววันหลังจะเข้าไปที่จอดเลยนะ ได้ข่าวว่า36เนี่ยเยอะ ทุเรียนนนท์ก้านยาวนะครับ ถ้าไม่ยาวไม่ใช่ทุเรียนนนท์ ผมแล้วชอบตรงนี้จริงๆ ข้างหน้าเนี่ย ฝนตกจะเป็นไงบ้างวะเนี่ย น่าจะใช้ได้อยู่ แต่ไม่รู้ดอกจะเป็นไงไม่รู้นะ ก็ประมาณนี้ครับ ไงเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะไปถ่าย พลังพวก อีกทีนะครับ รถเยอะ ไงฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องเอซัง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ